สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไปเบิ่งปลาเนาะ ปุ่นขวัญเงินเพิ่นอยากออกกล้องพี่น้อง ใหญ่เลยได้พี่น้องมึงขวัญเงินขวัญเงิน ขวัญเงินเอ้ย ขวัญ ขวัญเงินเอ้ยหันหน้ามาเร็วๆๆเข้ากล้องนี่ สิพาไปเกลือปลาเนาะเพิ่นใหญ่เลยได้พี่น้อง ได้เดือนแล้วได้เดือนกว่าแล้ว พาไปเบิ่งปลา จะเอาอาหารก่อนเนาะ เอาอาหารก่อนอาหารอยู่ในบ้าน อาหารในบ้าน เอาแก้วใส่กล่องไว้เนาะ เกลือมันยังบ่บูนี่ บ่ได้เกลือโดนแล้วเนาะ มัน มันเหลือแต่หัวปูก็บ่จัก บ่ได้เกลือเป็นห่วย เป็นเดือนสองเดือนแล้วล่ะพี่น้อง บ้านยายแก้วก็หกแน่จังหน่อยเนาะ <laughs> บ่มีเวลา นี่อาหารเพิ่น เกลือปลาเหลือบ่น้อ หรือตายเบิดละบ่น้อ คือนกก็ไปกินเบิดละนกมาซุมือซุมือพี่น้องนกนกหลาย นี่ก็เป็นน้ำบาดาลโยกของยายแก้วเนาะ ยายแก้วก็โยกน้ำมาใส่น้ำนี่ล่ะ ทางลงก็สั้นสั้นเลยพี่น้อง ทางลงสา ปุ่น มีแต่นก มึงพี่น้องมันสิยังบ่ โอ้ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ ยังอยู่พี่น้องนึกว่ามันตายไปแล้ว ยังอยู่ยังอยู่ ว่ามันเพิ่นตายไปแล้วเนาะ โอ้ยังอยู่ ใหญ่บ่เป็นจ้าเทื่อพี่น้องปลานี่หัน ปลาล่าง ปลาเขาเจ้าอ่อนล่างบ่อเขาเจ้าออกมาขายให้ เลี้ยงเป็น ปีแล้วยังบ่ใหญ่อยู่ อาหารก็เกลือจนว่า จนข้านเกลือจนเศร้าเกลือซะซื่อๆพี่น้องเอ้ย ปลา ของอันหมู่พ่อใหญ่ไร่พ่อใหญ่เอียงสุพจน์พันปลาพุ่น บ่ใหญ่จักเทื่อนี่ เกลืออาหารเบิดเป็นเศร้าสามสิบแล้ว จนบ่อยากเกลือแล้ว จนท้อแล้วว่าสิให้คนอัน เปิดบ่อปลามันก็เปิดบ่ได้ปลามันตัวน้อยนี่ตัวใหญ่กับมีอยู่ บ่หลายยันได้ไปซื้อ ปลาทางนอกมาใส่แล้วคันเปิดบ่อนี่ น้อยๆก็ไข่ปลานี่หั่น เสียชื่อเสียงไปเลยสุโพธพันปาน บ่เอาอีกแล้วเป็นแนวนี้ค่ะ ตัวทอดสองนิ้วนี่พี่น้อง เลี้ยงเป็นปีแล้ว เบิดอาหาร เบิดเงินเป็น หม้อแสนละซื้ออาหารเกลือปลานี่ บ่ใหญ่เห็นบ่นี่ตัวซ้ำนี่แหละพี่น้อง จนเขาบ่อยากให้เกลือแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ยายแก้วก็เกลือคือเก่าเกลือน้อยๆเนาะ ย่านมันตาย มันบ่เกลือก็ได้อีตุนซาด เกลือจังไดก็บ่ใหญ่จักเทื่ออะไรเขาก็ เบื่อหน่าย เบิดเงินเบิดคำย้อนเลย พี่น้องตัวซ้ำนั่นแหละ ปกติปลานิ่นนั่นมันบ่ได้ ใหญ่ยากปานใดเด้พี่น้องนี่ปลาล่างปลาเขาเจ้า ใหญ่บ่เป็นแล้วเขาเจ้าลดล่างมันสูบบ่อแบบเพิ่นละไปเอามาขายให้ กินอาหารปานเงือกแต่บ่ใหญ่ สิว่าโอ้ยายแก้วจมหยังน้อ จมป่ามันบ่ใหญ่จักเทื่อเกลือปานใดก็บ่ใหญ่เขาจนบ่ให้เกลือหยังวะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแก้ว Family ในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย